หกละ
นับแล้วปักไม่ได้นับ
เจ็ดเจ็ดละแปดแปดละ
ออกมา
เก้า
หกใหญ่หกใหญ่
สิบเทียนพอสิบ
พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ขาย
พอแล้วป้า
แล้วเนี่ยออกอีกก็หกกลาง
สิบเอ็ด
หกล่างเยอะมาก นี่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
นู้นน่ะที่ว่างอ่ะด้านข้างที่ว่าง
สี่เหลือโอ้เหลือตั้งเยอะตั้งแยะ
แค่นั้นนะขอไฟตัวทำดีทำดี ค่อยๆดิหยุดแล้วหยุดแล้ว
หยุดแล้วผม
จุดเลยจุดนี้อย่างงี้
อ๋อโอมทำดี
แต่นี่จะจุดตรงนี้ก่อน แล้วก็ไปข้างหน้า
อย่ารีบร้อนอย่ารีบร้อนนี่โอ้ย
ๆเอาพอพอกินได้ปะไอ้หวานหนังตานี้เป็นหนังเดียเต้นะเป็นหนังเดียเต้นะเดี๋ยวพอไอ้ไอ้ผมไม่ตีมันเกิดอ่าย่ามั่งยังไม่ถ่ายยา
หลังอะจำไว้จุดตรงนี้ก่อนจุดเอาดับดับดับหมดแล้ว
เอา
อย่างนี้อย่างติดอยู่เลยนี่นี่
ไม่ดีแล้ว
โอ้
มันว่าไปนั่งตรงโน้น
เป่าดิ
นั่นน่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาได้ไงเอาก่อน
ใช่เป่าที่มือมัน
อ๋ออ่าโอเต้
ขนล่วงๆเลยแล้วล่ะขนล่วงมันแถวเลยเต้เก็บดิ เก็บดิ ใส่กระเป๋า
เก็บดิ
ออกออกให้ปูนะ
อ่าปูมาแล้วเอาเอาเต้ร้องเพลงดิ Happy Birthday เอาร้องเพลงเต้
เอาเต้มา
เต้ร้องเพลงเร็ว
ยืนเนี่ยยืนข้างๆปูนะ
เต้ยืนข้างปูดิเออจ้าเอามาดิเสียนูนมา.